สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดในโลกใบนี้คือ การที่ผู้หญิงไม่เห็นค่าตัวเอง คิดว่าเราต้องยอมเพื่อให้ผู้ชายมารัก ยอมทำทุกอย่างทั้งกายและใจ ที่หนักที่สุดคือผู้หญิงบางคนยอมสูญเสียจิตวิญญาณของตนเอง ทิ้งความรักความชอบ ความใฝ่ฝันต่างๆ เพื่อผู้ชายหนึ่งคนที่ตนรัก ซึ่งผู้ชายที่รักเราจริง จะไม่ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง จะไม่ทำให้เราเสียเกียรติ จะไม่ลบหลู่ความเป็นผู้หญิงของเรา มี3สิ่งที่บอกได้ง่ายๆว่าผู้ชายคนนั้นจริงใจจริงจังแค่ไหน ในการคบกับเรา เขาต้องมี 3P ค่ะ P ที่ 1 Protect รักจริงต้องพร้อมปกป้อง ทั้งร่างกายจิตใจเกียรติยศศักดิ์ศรีของเรา ผู้ชายบางคนอย่าว่าแต่ปกป้องเราจากคนอื่นเลย มีแต่เรานั่นแหละที่ต้องปกป้องตัวเองจากเขา นี่คือรักจริงหรือเปล่า 2. Profess นั่นคือพร้อมประกาศกับโลกใบนี้ว่า เราคือแฟน เราคือคู่หมั้น หรือคือภริยา ตามที่ตกลงกันไว้ ดังนั้นชายคนไหนเก็บเราไว้ในเงามืด ไม่ยอมออกสื่อ ไม่ยอมบอกเพื่อน ขอให้คบกันแล้วเก็บเป็นความลับ นั่นคือเขาไม่รักเราค่ะ ไม่ต้องหาเหตุผลให้มาก อย่าหาข้ออ้างให้ชาย ถ้าเขาแอบเราไว้คือเขาไม่รัก จบข่าวนะ ใครโดนแบบนี้ท่องเลยค่ะ เขาไม่รัก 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 และหาทางเลิกอย่างด่วน อย่าจมชีวิตอันมีค่ากับผู้ชายที่ไม่เห็นค่าเราพอ ที่จะประกาศก้องกับโลกว่า นี่คือผู้หญิงของฉัน ใครรักเราจริง เขาต้องดีใจเนื้อเต้นที่ได้เป็นแฟนเรา และรีบประกาศให้ทุกคนในโลกของเขาและของเรารับรู้สิคะ ถูกไหมเอ่ย ข้อ 3 provide ค่ะ ให้ความรัก ให้เวลา ให้เงิน ให้ทรัพยากร และให้อื่นๆ ชายที่รักเราจริงจะไม่งกกับเราค่ะ ถ้าไปเดทกันและขอให้ 50-50 ส่วนใหญ่มักจะมองว่าเราเป็นตัวเลือก เพราะผู้ชายที่รักจริง ต่อให้จนแค่ไหน จะอยากแสดงความแมนโดยดูแลเราให้ครบถ้วน ไม่แพงก็ได้ ไม่ให้คุณได้อด 3 ข้อง่ายๆลองนำไปสังเกตดูนะคะ จะพบว่าผู้ชายที่มาจีบแบบไม่จริงใจ มักมีอย่างน้อย1ใน3ข้อนี้เสมอ 3 ข้อนี้จะทำให้คุณผู้หญิงรอดมาได้ค่ะ ไม่อกหักกับผู้ชายไม่จริงใจ ผู้หญิงทุกคนในโลกนี้ไม่จำเป็นต้องมีแฟนค่ะ หากจะมีต้องมีให้ดีกว่าอยู่คนเดียว เห็นด้วยกับการมีแฟนที่ดี แต่งงานและมีครอบครัวที่มีคุณภาพ แต่ไม่เห็นด้วยกับการที่ผู้หญิงคิดว่าต้องมีแฟน เราไม่ต้องมีหรอกค่ะ แต่หากผู้ชายพิสูจน์ตัวเองว่ามีค่าพอ เราก็ค่อยพิจารณา ดูกันนานๆ อย่างน้อยให้เกิน1ปีค่อยตัดสินใจ ส่วนใหญ่คนเราเฟกได้ไม่เกินปีก็เห็นธาตุแท้แล้ว สำหรับบ้านสวนนะคะ เจอแล้วค่ะคุณผู้ชายครบ3ข้อ ช่างโชคดีเหลือเกิน